มื้อนี้ยายส่งอยากน้ำพริกปลาทูเนาะค่ะเนาะ ยายก็คั่วหอมคั่วพริกไว้แล้วค่ะ ตำน้ำพริกปลาทูกินจักหน้อยมื้อนี้ ผักก็ลวกไว้แล้วเนาะค่ะ ใส่พริกห้าหน่วยเนาะค่ะเนาะ ปลาทูสองโตเข่งใหญ่ค่ะ ปลาทูก็ 60 บาทพุ้นละจ้ะ โอ้ย กระเด็นกระดอนยายก็ได้ ยายว่าสิบ่ตำพริกให้ละเอียดเนาะค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ยำ ยำพริกเอา เคี่ยวพริกเอาเนาะค่ะ กระเด็นกระดอน นี่ละจ้ะ บ่ตำนวลหลายดอกเนาะค่ะเนาะ นี่แหละปลาทูสองเข่งกะสิ นี่ละจ้ะ ก้างกะเก็บบ่ค่อยเบิดเนาะ ตาบ่ดียาย ใส่พริก 5 เม็ดจ้ะ บ่กินเผ็ดกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ยายก็ใส่ปลาทูลงไปเลย โอ้ย ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ตำก็สิบ่เอาละเอียดหลายเนาะค่ะ บ่ได้หยัง ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ๋า ต้องมีผ้าเช็ดหน้าพาดคอไว้ ปลาทูก็กระเด็นกระดอน นี่ละจ้ะเนื้อ นั่นๆ เลย ตัวใหญ่ นี่จ้า ตำบ่ละเอียดหลายดอกค่ะ เอาไว้ถ้าเคี่ยวนำเนื้อปลาทู ยายก็สิใส่ผงนัวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตำน้ำพริกก็ใส่ผงนัวจักหน่อย โอ้ หลายโพด นี่ล่ะจ้ะ ใส่แค่นี้พอ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็เหลือหน่อยหนึ่งก็สิพอดีเด้อค่ะ น้ำปลาก็เบิดค่ะ จ้ะ สว กินก็สิบ่กินรสจัดดอกเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย กระเด็นไปอีกแล้ว ครกยายลีน้อย ครกใหญ่หลายก็บ่อยากแบกเนาะค่ะ หนัก นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมมันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอดีค่ะ น้ำปลาก็พอดีพอโลด แฮงย่านเค็มเนาะค่ะ ปลาชิ้นใหญ่กระเด็นออกนี่จ้า ยายก็เตรียมผักไว้แล้ว ยายก็ตักเป็นสองถ้วยเนาะค่ะเนาะ กินบ่พร้อมกัน เนื้อขาวจูนพูนเนาะค่ะ ก็กินบ่พร้อมกัน ยายก็สิตักเป็นสองถ้วย เดี๋ยวนี้ปลาทูก็แพงเด้อค่ะ สองตัวนี่ก็ 60 เนาะค่ะเนาะ ผักอีก น้ำพริก เดี๋ยวนี้อย่าว่าน้ำพริก คนจนกินน้ำพริกเด้อจ้ะ ทั้งผักทั้งอิหยังก็ 100 กว่าพุ้นล่ะจ้ะ ชุดหนึ่ง นี่จ้า น้ำพริกปลาทูยายลี ผักก็เต็มสตรีมเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ผักก็หลายอย่างค่ะ นี่ค่ะ มะเขือ เพิ่นเอิ้นมะเขือหยังเนาะ กรอบกรอบแซ่บเนาะค่ะเนาะ มีมะระลวก ข้าวโพดอ่อนเนาะค่ะเนาะ กระเจี๊ยบค่ะ นี่จ้า น้ำพริกยายลีมื้อนี้มากินนำกันเด้อจ้ะ ข้าวฮ้อนๆ เนาะ กินได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ยายลีตำปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวค่ะ บ่ได้ยากเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลาทู เรียบร้อยแล้ว ยายลีก็สิกินข้าวละ หิวแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า กินนำกันนี่จ้ะ ยายลีอยากเฮ็ดเร็วเนี่ยค่ะ บ่มีพิธีรีตองหยังดอกจ้ะ ตำง่ายๆ ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เป็นอันจบพอดี ค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมชมคลิปให้ยายแหน่เด้อจ้า เฮ็ดกับข้าวบ้านๆ ดอกจ้ะ กับข้าวง่ายๆ บ้านๆ นี่ล่ะจ้ะ ก็สิได้เคี่ยวนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หอมก็ยังเป็นหอมอยู่ลางหัว ยายลีก็คั่วค่ะ คั่วพริกสด คั่วหอมใส่กันเนาะค่ะเนาะ กระเทียมสองหัวค่ะ นี่ล่ะจ้ะ อาหาร สว กินแล้วย่อยง่ายเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ มะระ ยายก็ขยำเกลือก่อน ยายก็ไปลวกหน่อยนึงเนาะค่ะ ค่ะ มาเด้อจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า สวัสดีค่ะ